สวัสดีครับผมจากร้านน้องบดหมูกระทะช่างกิโลครับผมครับอยู่ตรงถนนแวงน้อยท่าวัดครับพิกัดก็ร้านตลาดนัดทองถมตรงข้ามนายหมูกระทะครับหมูกระทะช่างกิโลครับมีหมูมีทะเลมีกุ้งมีหมึกอาหารสดๆเต็มตู้หม นะคะเข้ามาเลือกดูเนาะน่ากินมากๆเลยสำหรับ1กิโลของเรานะครับ1กิโลก็จะมีผักมีน้ำจิ้มน้ำซุปแถมให้กค้าไปด้วยครับครับมีครับผมทางเรามีบริการส่งถึงบ้านด้วยบริการส่งฟรีก็ในในเขตเทศบาลในเขตใกล้เคียงนี่แหละจะมาทโทรมาสั่งได้ ใช้ได้ครับผมเราชนะม .3 3ใช้ได้ครับบัตรสวัสดิการใช้ได้สะดวกมากๆเลยนะคะมาใช้บริการค่ะเปิด9โมงถึง3ทุ่มครับเปิดทุกวัน เบอร์โทร0940048624ครับก็มีมีเพจทาง Facebook ครับผมชื่อว่าเพจน้องโบ๊ทหมูกระทะแล้วก็ไปติดตามก็ไปดูได้ครายละเอียดร้านค้าอนโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางร้านน้องโบ๊ทด้วยนะคะรวมเป็นลูกค้ากับเราแล้วก็รับสิทธิ์โปรโมทร้านฟรีทางออนไลน์นะคะเดี๋ยวรอชมคลิปของร้านเร็วๆนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะครับผมครับขอบคุณครับ